สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับพอดแคสต์ศิลปากรสร้างสรรค์ SU102 กลุ่ม 2107 อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ดร.ประพันธ์ศักดิ์ ตวงสุวรรณ และนี่คืออาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ อาจารย์พูนเกตจำรัส ข้อมูลจากหนังสืออาจารย์ศิลป์กับลูกศิษย์ จัดพิมพ์ครั้งที่ 2 สงวนลิขสิทธิ์โดยสถาบันวิจัยศิลป์พีระศรี ตรงสนามหญ้าที่ตั้งรูปปั้นอาจารย์ศิลป์พีระศรีในปัจจุบันนี้ เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่ 2 ยังครุกรุ่นอยู่ในประเทศไทย มหาวิทยาลัยศิลปากรก็ได้กำเนิดขึ้นตรงนี้ สนามหญ้าแห่งนี้ครั้งนั้นยังเป็นลานปูนเรียบๆ สมบัติชิ้นสำคัญของมหาวิทยาลัย เราได้ใช้ลานปูนแห่งนี้เป็นที่อเนกประสงค์ ตั้งเตาหล่ออนุสาวรีย์ใหญ่ๆ ใช้เป็นสนามกีฬาเล็กๆ ที่พักใจเมื่ออาศัยมองสายลม แสงแดด และละอองฝน และครั้งที่สำคัญ ครั้งที่ต้องเสี่ยงอันตรายเมื่อภัยทางอากาศยังมาเยือนกรุงเทพอยู่เป็นระยะระยะ ทางมหาวิทยาลัยก็อาศัยที่ว่างกลางสนาม ขุดเป็นหลุมหลบภัย เพราะมีที่ว่างที่เหมาะสมอยู่เพียงแห่งเดียว ครั้งใดที่เสียง B-29 ครางกระหึ่มอยู่บนท้องฟ้า หวูดบอกภัยดังโหยหวนเหมือนเสียงปีศาจ พอหวูดดัง พวกเราก็พากันวิ่งลงหลุมหลบภัย เสียงเครื่องบินผ่านไป เราจึงขึ้นมาเรียนต่อ พอเสียงเครื่องบินผ่านไป เราจึงขึ้นมาเรียนต่อ ท่านที่อ่านมาถึงตรงนี้ ถ้าอ่านไปคิดไป คงจะนึกหมั่นไส้อยู่ตระหงิดตะหงิด อะไรกันคุณ ระหว่างสงคราม เครื่องบินครางกระหึ่ม เสียงระเบิดตูมตาม คนตาย ไฟไหม้อยู่ทั่วเมือง แล้วยังมีกระจิตกระใจเรียนหนังสือหนังหากันอีกหรือ ใช่ ศิลปากรไม่ได้หยุด ทุกคนยังเรียนกันเต็มที่ เรียนกันอย่างตั้งอกตั้งใจ ทั้งๆที่ระหว่างสงครามคราวนั้น ผู้คนที่อยู่ในย่านอันตราย หรือที่เขาเรียกกันว่าอยู่ใกล้จุดยุทธศาสตร์ อย่างกรมทหาร โรงงานไฟฟ้า และสะพานใหญ่ๆ เป็นได้เจอระเบิด เขาจึงอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย ที่ใกล้ๆก็ในสวนย่านชานเมือง ที่ห่างออกไปก็ต่างจังหวัด เมื่อชาวบ้านย้าย โรงเรียนก็ต้องย้าย ย้ายไปเรียนกันที่อื่น ฟังดูก็แปลก สมัยสงครามคราวนั้น ถ้าว่ากันไปก็ไม่ใช่เฉพาะศิลปากรที่ไม่หยุดเรียน เพราะทุกโรงเรียนเขาก็เรียนกัน ที่แห่งใดเกรงจะเกิดภัยจากสงคราม จึงต้องอพยพหลบภัยกันไป เรื่องความขยันน่านับถือคนสมัยนั้น แม้แต่ยามสงครามหรือน้ำท่วมกรุงเทพ โรงเรียนยังเรียนกันอยู่ประจำ นักศึกษาศิลปากรหลายคนที่เป็นอาจารย์เราสมัยนี้ ถามท่านดูก็ได้ว่าสมัยนั้นท่านต้องแจวเรือจากสวนฝั่งธน มาเรียนหนังสือในกรุงเทพเป็นประจำด้วยตัวของท่านเอง ขยันกันด้วยความตั้งใจจริง เรื่องของโรงเรียนไม่หยุดในคราวสงคราม หากแต่คราวหนึ่งโรงเรียนหยุดในวันวิสาขบูชา ฟังก่อน ใครเขาหยุดเรียนกันก็ช่างเขา แต่พวกเราศิลปากรมาเรียนกันอย่างเคย ก็วันนั้นเอง เครื่องบินมาทิ้งระเบิดอย่างหนัก โรงไฟฟ้าวัดเลียบสะพานพุทธยอดฟ้า อันเป็นเหตุให้ตึกเรียนสวนกุหลาบลาบไปหลายหลัง ตึกด้านหน้าและตึกของโรงเรียนเพาะช่างพังพินาศจนใช้การไม่ได้ ผู้คนล้มตายไม่น้อยเลย โดยเฉพาะที่บริเวณสี่แยกพาหุรัด โดนระเบิดเข้าอย่างจัง ตึกอาคารร้านค้าพังเป็นแถบ ผู้คนกำลังจอแจ พอระเบิดลงจึงเสียชีวิตกันมาก อย่างกลุ่มหนึ่งที่โดนแรงระเบิด ร่างกายแหลกเละ หัวขาด ตัวหลุด แข้งขากระเด็นไปคนละทิศละทาง เพราะศิลปากรมีพวกเรามาเรียนกันเป็นประจำ รุ่นพี่เราคนหนึ่งไปอยู่ในเหตุการณ์ที่พาหุรัดคราวนั้นด้วย โชคดีที่ไม่เป็นอันตราย พอเห็นว่าปลอดภัยแน่แล้ว จึงเดินดูความย่อยยับเสียหาย ระหว่างนั้นก็บังเอิญไปเจอแขนขาของผู้เคราะห์ร้าย หลุดกระเด็นอยู่บริเวณนั้น แทนที่จะเกิดความรู้สึกอกสั่นขวัญบิน แต่พี่เรากลับดีใจ โดดเข้ารวบแขนขา แบกขึ้นรถสามล้อ จ้างให้เขาไปส่งที่ศิลปากร พอถึงมหาวิทยาลัย ตรงเข้าโรงหล่อ เอาปูนปลาสเตอร์ทำพิมพ์แล้วเทเป็นหุ่น เก็บไว้ใช้เป็นแบบเรียนกายวิภาค หุ่นแขนขาชุดนี้ลางท่านอาจจะได้เคยเห็น แต่ปัจจุบันนี้จะยังคงอยู่หรือสูญหายไปแล้วก็ไม่ทราบได้ นี่เป็นตัวอย่างของคนขยันหมั่นเรียนสมัยนั้น ย้อนกลับไปที่สนาม หรือลานปูนที่มีหลุมหลบภัยกันอีก วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเขียนแบบสถาปัตย์กันอยู่ เสียงหวูดบอกภัยทางอากาศก็โหยหวนครวญครางขึ้น นักศึกษากลุ่มหนึ่งที่อยู่ใกล้ โดยเฉพาะนักศึกษาหญิง ต่างก็วิ่งลงไปหลบภัยในหลุม อีกสักครู่เครื่องบินก็บึมบึมมา พวกเราเงียบ แต่คอยเงี่ยหูฟังอยู่ ว่าอีกไม่ช้าคงจะได้ยินเสียงระเบิด ระหว่างที่นั่งหลบภัยกันอยู่ในหลุมนั้น เสียงระเบิดก็ยังไม่ดัง ขณะนั้นเรากลับได้ยินเสียงตึกตักตึงตังกระเทือนอยู่ที่ปากหลุม แล้วได้ยินเสียงพูดยิ้มยิ้มว่า ระเบิดมาแล้ว ระเบิดมาแล้ว แหงนหน้าขึ้นดูอาจารย์ศิลป์นั่นเอง ท่านแกล้งเดินกระแทกเท้าหนักๆที่ปากหลุม แล้วท่านก็หัวเราะด้วยอารมณ์ดี เอาน้ำไหม ร้อนไหม ท่านกล่าวต่อด้วยความเมตตา จากนั้นท่านก็พูดว่า ฉันต้องไปทำงาน ฉันจะลอกตำราที่ฉันสอนให้เป็น2ชุด ถ้าชุดหนึ่งโดนระเบิด อีกชุดจะได้เหลือไว้สอนกันต่อไป การลอกตำราของท่าน ท่านเขียนด้วยมือ ดินสอปากกาในระหว่างสงครามก็แสนจะหายาก ท่านจึงต้องใช้เครื่องเขียนตามแต่จะมี ลางทีใช้ดินสอแดงเขียว แต่ท่านก็ขยันเขียน เขียนด้วยมือของท่านเอง ตำราชุดนี้เข้าใจว่ายังคงมีอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ แต่จะอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ได้เหมือนกัน ทำงาน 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 กลับไปที่ห้องเรียนในสมัยเริ่มแรก มีห้องเรียนเป็นโรงไม้เตี้ยๆอยู่เพียง 2-3 หลัง บริเวณมหาวิทยาลัยก็ไปสิ้นสุดอยู่ตรงตึกหลังรูปของอาจารย์ศิลป์เท่านั้น เลยจากนี้ไปก็เป็นเขตกำแพงวังท่าพระ คิดดูเอาเถอะ อาณาบริเวณแสนจะอึดอัด คับแคบ แต่ดูที่หัวใจของพวกเขา มันกลับพองโต สดใสเบิกบาน ขยันเรียนกันเหมือนคนบ้า สมัยนั้นอาจารย์ศิลป์มีโอกาสพบนักศึกษาทุกคน ทุกชั้นเรียน ท่านสอนให้ทุกชั้น ท่านทำงานทั้งหนักทั้งเหนื่อย เพราะเมื่อเราได้เปิดเป็นมหาวิทยาลัยแล้ว มีการเรียนการสอนตรงตามตารางสอนแล้ว สถาบันการศึกษาแห่งอื่น ยังยัดเยียดขอส่งนักศึกษามาให้อาจารย์ศิลป์สอนเป็นประจำอีก หลายแห่ง ที่จำได้แน่ๆก็คณะสถาปัตยกรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาให้สอนทั้งกายวิภาค ประวัติศาสตร์ศิลปะ และจิตรกรรมประติมากรรม ท่านทำงาน ทำงาน เพราะเป็นของดีมีประโยชน์ เห็นผลดีอย่างทันใจ อาจารย์ศิลป์ท่านจึงเดินตรวจทุกชั้นเรียน คอยควบคุมเคี่ยวเข็ญให้ทุกคนทำงาน เห็นใครนั่งเฉยเป็นต้องถูกไล่ ถ้าเป็นผู้ชาย ท่านจะเรียกว่า นาย นาย ทำงาน ทำงาน ถ้าเป็นผู้หญิงท่านก็จะใช้คำว่าเธอ แต่ส่วนมากท่านมักจะจำชื่อได้ ท่านจำชื่อคนเก่ง แล้วท่านก็เรียกชื่อให้ไปทำงาน เวลาปฏิบัติงานในห้องเรียนไม่ว่าจะปั้น เขียนหรือแกะสลัก พวกเราต้องยืน ท่านว่ายืนเขียนยืนปั้นทำงานได้เร็ว คล่องตัวไม่อืดอาด ใครที่เรียนสมัยแรกๆเลยติดเป็นนิสัย ทำงานขยันและชอบยืน แม้จะสอนหน้าชั้นเรียน เขามีโต๊ะให้นั่ง แต่คนขยันยังสมัครที่จะยืน สมัยนั้นเรากล้าท้ากันได้เลยว่า จะหาคนนั่งคิดนอนฝัน หรือนั่งพิงจนต้นจันทน์ที่ข้างสนามเอน ในวงเล็บมันเอนอยู่ก่อนแล้ว แต่คนขี้เกียจช่วยพิงให้มันเอนมากขึ้นอีก หรือนั่งจนรากมะขามต้นหน้ากรมศิลปากรเริ่มเป็นมัน แต่เดี๋ยวนี้มีคนนั่งคิดนอนฝันกันได้เป็นชั่วโมง มันเป็นอย่างที่ว่าจริงๆ มีให้ดูกันอยู่ทุกวัน อาจารย์ศิลป์ท่านสั่งไว้นักหนาว่า พรุ่งนี้ก็ช้าไปเสียแล้ว เวลาและกระแสน้ำไม่คอยใคร น้องเราหลานเราหลายคนยังนั่งๆไม่อยากจะทำงาน พ่อคุณแม่คุณเอ๋ย ทำไมช่างไม่นึกถึงคำพูดของอาจารย์กันบ้างเลย
พูน เกษจำรัส